มื้อนี้ขอนำเสนอตำหลวงพระบาง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุกกับบลาคือเก้าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มื้อนี้เราสองคนได้ตำหลวงพระบางค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ใส่เส้นขนมจีนมานำได้แคบหมูผักบุ้งแล้วก็นี่
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบอืมเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยการรับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะแซ่บๆน้ำกัน นี่สไลด์เส้นมาเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เสื่องเส้นข้าวปุ้นมาทั้งราง
ขาดไม่ได้เลยเส้นข้าวปุ้น
อืม มาแซ่บๆน้ำกันด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
มาครับ
ตำใส่กะปิมาทำค่ะ
อืม กรอบมาก
อืม ซื้อเขามาพี่น้อง ยอดผักบุ้งยอดงามๆเบิ่งพี่น้องจ้ะ อืม
ใช้ส้อมไม่ work ต้องใช้มือ
อืม แซ่บ สับบ่ยุ่งยากน้ำฝานเอาฟืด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 กับพี่น้องคะ ขอยยานมันดีสตาร์นะขอยเลยดึงบ่อันนี้จักเทื่อ
สีน้ำนัวๆเลยครับเนี่ย หอมกลิ่นกะปิอ่อนๆ
อืม ใส่กะปิลงไปน้ำหน่อยๆ แคบหมู ชิ้นใหญ่โตโอฬารมาก อืม เหนียวนุ่มเส้นขนมจีน สิปล่อยไปหนาคอยบอก
ใจเย็นใจเย็น
บอกไผ
บอกตัวเอง
เพิ่นมักหมุนจังซี่พี่น้อง หนึ่งวันปุ๊บบัดนี้มันก็ วี่วุดวุดวุดนะพี่น้อง
แซ่บมาก
อืม อือหือเลือกเองกับมือ แก
รอดตัว
พอข่ากับบอกถึงว่า กินข้างในมันมันแกกับกินข้างในค่ะ ส้มตำนี่แหละเลิศเหรอ อู้ สวงสวงเนี่ยมาเทียงเนาะ
หยิบกินง่ายดีครับเส้นแบบนี้
ไม่ใหญ่แล้ว
อืม หยิบสามเส้นพอเลย
อืม ของแกมบ่มีหยังเลย มีแต่แคบหมู คนเพิ่นว่าเฮ็ดมาน้อยๆเนาะบ่น้อยเด้เนาะกินไปกินมาเนาะ สองคน โอ้พี่น้องพี่น้อง
เออ ตอนแรกว่าเหมือนจะไม่ค่อยเผ็ดไม่เหมือนจะไม่ค่อยเผ็ดนะ
อืม
กินไปกินมาทำไมเผ็ดขนาดนี้
แม่นบอก
เออ
แซ่บ อุ้ยชิ้นสุดท้าย ฝากเลย แซ่บจัดจ้านเหมือนเดิม หนังจะหยำคือแคบหมูแข็งแข็ง แข็งบ่
อืม
อืม อืม อืม เปื่อนบ่ ลองค่ะ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะมันนี่ตุกกบลากับพาพี่น้องมากินตำหลวงพระบางแคบหมูแซ่บๆค่ะพี่น้องคะเบิง สีตำจัดจานมากเลยค่ะเอาละค่ะถ้าใครมักเมนูนี้มักคลิปนี้ตุกกับบลาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการให้คลิปให้เราสองคนน้ำนะคะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ